โดลินกุสวัสดีครับ ยังอยู่กันที่เมืองน่านเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชิมกาแฟที่ร้านกาแฟ ดังของเมืองน่านนะครับ แล้วก็เขาเป็น roaster ชื่อดังของที่นี่เลยนะครับ ที่ร้านน.น่านนะครับ อยู่ข้างหลังเลยนี่เห็นไหมอ่ะย่อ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 นี่นะครับร้านน.น่าน เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าที่เนี่ยเขามีอะไรให้ดื่มบ้างแล้วก็มีกาแฟน่าสนใจแค่ไหนนะครับไปข้างในกันครับ นี่ ร้านตั้งบริเวณริมถนนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขับมาเนี่ยก็จอดแปะด้านข้างทางได้เลยนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถวิ่งค่อนข้างพลุกพล่านเลย แต่ว่าก็เป็นซอยที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ว่าน.น่านมีอะไรให้ดื่มบ้างครับไป นี่นะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ แล้วก็ ด้านใน นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับน.น่านนะ ร้านจะไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่มากนะครับ มีโต๊ะประมาณสัก6โต๊ะนะครับ แล้วก็ มี2โซน โซนด้านหน้าร้านแล้วก็โซนด้านในนะครับ เป็นโต๊ะเล็กๆ ด้านหน้าก็จะ มีตัวเมล็ดกาแฟขายเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นแบรนด์แล้วก็เป็น roast โดยทางร้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกซื้อกลับไปเป็นของฝากด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจะดื่มอะไรกันนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวที่เล็งมานะครับเป็นตัวที่เป็นวิสกี้ ชิมไป ตอนนี้ก็คือตัวเมล็ดหน้าร้านนะครับ ก็มีให้ชิมแค่3แบบนะครับคั่วเข้มคั่วกลางแล้วก็คั่วอ่อนนะครับ ก็ถ้าชอบแบบไหนก็คือลองคุยกับทางน้องหน้าร้านได้นะครับ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นเมล็ดที่ซื้อกลับเท่านั้นนะไม่มีให้ชิมหน้าร้านเสียดายจัง ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราอยากชิมตัว วิสกี้ก่อนที่เราจะซื้อกลับนะครับ เมื่อกี้สั่งเป็นตัวอเมริกาโน่เย็นไปนะครับ เป็นคั่วกลางที่ทางน้องเขาแนะนำว่ามันจะออกนุ่มแล้วก็เปรี้ยวเบาๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ใครมาก็สามารถแวะซื้อเมล็ดกาแฟได้นะครับ มีให้เลือกหลายตัวเลยหลาย character นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ตามที่เห็นเลย เนอะน้ำผึ้งด้วย นี่อย่างที่บอกไปเขาเป็น roaster นะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีตัวแบรนด์เป็นของเขาเองนะครับ เหมือนว่าจะมีชั้น2ด้วยนะตรงนั้นมีโซนขายโปสการ์ดนะครับ แล้วก็พวงกุญแจ นะครับ อันนี้นี่กาแฟเนิบๆ slow bar น่ารักมาก เสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าร้านตั้งบริเวณริมถนนเนาะ ตัวนี้เป็นตัว อเมริกาโน่เย็นนะครับ ราคาก็50 บาทนะครับสำหรับแก้วนี้เป็นคั่วกลางนะครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาดีทีเดียว มาครับ ถึงเวลาชิมกันแล้ว โอเค นุ่มจริงๆครับ นุ่มตามที่ทางน้องหน้าร้านแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าเรานับว่าอันนี้เปรี้ยวไหมส่วนตัวเราว่าไม่เปรี้ยวนะครับ ดื่มง่ายทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้เค็มมากนะครับสำหรับใครที่แวะมาเนี่ยสามารถดื่มเป็นคั่วกลางนะครับ มันจะได้ taste แบบติดกลิ่นเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ขมเลยนะครับ จะดื่มง่ายกว่าตัว dark roast นะครับที่ทางน้องแนะนำนะ เพราะว่าเราไม่ได้ชิมตัว dark roast แล้วก็ตัว light ซึ่งตัว light เนี่ยทางร้านบอกว่าเปรี้ยวเลยนะครับ ใครที่เป็นสายกาแฟเปรี้ยวก็ลองสั่งมาดื่มกันได้นะครับ ตัวเมนูเนี่ยที่เนี่ยก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เมื่อกี้เราจัดมาหนักแล้ว เพราะฉะนั้นที่เนี่ยเราก็คงจะดื่มเป็นแค่ตัวนี้นะครับผม ใครที่มาก็ลองสั่งได้นะ มีหลากหลายเมนูน่าสนใจเลย ส่วนของน.น่านนะครับ บริเวณตรงนี้จะไม่ได้เป็นส่วนที่เขาใช้ roast กาแฟนะในเป็นบริเวณหน้าร้าน ซึ่งเรา ไปดูมาทางร้านนะเขามีส่วนที่เป็น roaster lab ด้วยนะครับ ใครที่สนใจไปดูก็ลองเข้าไปดูข้อมูลในเพจของทางร้านแล้วกันนะครับ แล้วก็ตามไปลองดูที่โรงคั่วได้นะ วันนี้ที่เรามาเป็นวันเสาร์นะครับ ก็เป็นช่วงสักประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ คนไม่เยอะสามารถนั่งได้ชิวๆนะครับ แต่ว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อแล้วก็เป็น take away ก็สะดวกดีครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมาแล้วจะแวะผ่อนคลายชิวๆที่ร้านสักแป๊บหนึ่งก็ไม่ลำบากอะไรนะครับ ตอนนี้เราออกมาจากน.น่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ ถูกใจกับร้านน.น่านไหมเอ่ย ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับ เพื่อติดตามว่าเราจะพาไปแนะนำคาเฟ่ดีๆที่ไหนกันอีกนะครับสำหรับร้านน.น่านเนี่ย เราใส่ location ไว้ให้ด้านล่างนะ ใครที่จะตามมาก็คือคลิกตาม location ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้ว